งามจริงๆนะครับ
โอเคโอเค
ภาพสวยงามมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ตัวยอดครับสุดยอดครับหน้า
นี่ครับผู้ชก
ภาพนี้สุดยอดมากๆนะครับ
มันครับ
นี่ฮะ น้ำใจนักกีฬานะครับ
โอเค no problem
rematch rematch คิช นี่
Second round no problem no problem.
คิชนี่ the next fight rematch โอเค โอเคนะ โอเค no problem no problem โอเค
เดี๋ยวถามคนนี้ก่อน
วันฉลองมาเอาไหม
ถามคนนี้ก่อน
เอาสิสี่
แม่งมันใหญ่ยิ้มหาย
โดนหมัดมึนไหมพี่หลองจังหวะนั้น
มัน
วันฉลองค่าตัว 40,000นี่ต้องเอาแล้วนะ
มึนอยู่ครับจังหวะเขาใหญ่
40,000
ผู้ชก20,000ค่าตัวฟันฉลองไฟนี้ 40,000นะ
พี่หลอง
ครับ
วันนี้หมดเกลี้ยงเลยไหม
เที่ยงครับเที่ยงยกขาขึ้น
เหรอ
จังหวะเขาเดินมาด้วยครับถึงเขาจะเป็นไม่เป็นแต่เขาใหญ่
เตะมันไม่ยุบเลยเหรอ
ครับบางทีเขาใหญ่บางคนคิดว่าไม่เป็นแต่เขาเดินเป็นนะ
เป็น
เขามีศอกถ้าคนไม่เป็นโดยแท้นี่เขาจะเดินมั่ว
ครับผม
อันนี้เขายังมีศอกมีแทกมาก่อน
เออ
นี่ครับมันก็ระวังยาก
เป็นมี
แล้วร่างกายของพี่วันนี้คิดว่ามันยังไงดี
มันพอก็พอได้มันยังเอาอีกอยู่ครับ
ยังไหวอยู่เนาะ
ยังไหวอยู่
เออ
อย่าเพิ่งซ้อมเติมผม
ใช่ใช่แล้วคู่ชกมันใหญ่ด้วยเนาะ
คนไหนที่ไม่ชอบผมก็กดเลทไปเหมือนทุกที่นี่แหละ
ถ้า
นี่แฟนคลับเยอะจะตาย
ไม่เป็นไร
ตอนนี้
แฟนคลับพี่หลอง
ครับขอบคุณ
ถ้าเจอ
ทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับผมอายุก็30ย่าง36ก็ถือว่าขนาดนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ชนะมาแล้วแต่ยกห้าก็คุมไม่เป็นจังหวะหมดด้วย
ครับพี่หลองพี่อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่บอกว่าโอ้พอเถอะพี่พูดเขาหน่อย
คุณแฟนมวย ขอบคุณแฟนมวยที่ยังรักผม
เออเออ
ยังศรัทธาในตัวคำว่าวันฉลองตั้งแต่สมัยไหน
เออ
บางคนที่ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าผมก็ขอโทษ
ครับผม คือแต่ยืนยันว่ายังไหวสภาพยังไหวอยู่
ยังไหวยัง อยากโดนเตะโดนต่อย
แต่ถ้าชกกับมวยไทยด้วยกันนี่เป็นไงคงเอาไว้ก่อน
ยังต้องซ้อมกว่านี้หน่อย
อ๋อต้องซ้อมมากกว่านี้
ครับเพราะว่ายังขอน้ำหนักกว่านี้หน่อยเพราะว่าวันนี้132 ปอนด์
60 โลนะ
60 โล132 133
ต้องเท่าไหร่พี่ต้องกิโล
ผมต้องเอาสัก126 124 125นี่เอาให้มันได้ก่อน
นะ
แล้วถ้าเจอกับตัวนี้อีกต้องน้ำหนักเท่าไหร่ก็ลดลงมานิดนึง
ลดลงมาสัก58อะไรนี้พอ
เจอหน้าได้ 58ได้ครับพี่หน้า
สัก 4-5 โลนะเอ้ย4-5 ปอนด์นะ
ครับลงมาอีกหน่อยเพราะเขาใหญ่เกินครับ
แต่ว่าแข้งซ้ายก็ยังเตะได้หนักอยู่นะวันนี้
ก็ยัง เตะเขาได้แต่จังหวะเขาเดินมาเร็วครับพี่
เออ
ถือว่าฝรั่งเขาใหญ่เขาเป็นมวยเลย
ใหญ่ครับบางคนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไม่แต่คนเราถ้าไม่เป็นมันจะเดินมั่ว
โอ้โหเป็น
มีทั้งศอกมีทั้งมันหน้ากระแทก
อันนี้เขามีกระแทกมาก่อนมีทั้งเตะมั่วมาอีก
โอ้เป็นเลยแหละเก่งเลยแหละ
เป็นใช้ได้เลยครับ แล้วเขาเป็นหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมเหมือนฝรั่งบางคน
ใช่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 
ฝรั่งบางคนทิ้งตัวปั๊บเลยแต่นี่เขายังสู้ผมอยู่
โดนจนหมด
หมด
โดน
เกลี้ยงเลย
จนผมหมดครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่รักผมนะครับยังชอบผมยังให้กำลังใจวันฉลองครับขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคพูดดูชัดๆดูชัด ขอบคุณมากครับขอบคุณเช่นกัน
ครับผม
ครับ
ครับวันฉลองนะโชคดี
โอเค